คุณผู้ชมคะความสนุกความอลหม่านมาแล้วนะคะ กับความรักระหว่างคนและหุ่นยนต์เนี่ยที่จะเกิดขึ้นได้จริงไหมจะสมหวังหรือเปล่า เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ กับภาพยนตร์เรื่อง My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองทาง Monomax เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาสเตอร์ ฉันชื่อมาเรีย เรายังไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลช่วงล่างกันเลยนะคะ
จะเป็นอย่างไร เมื่อหุ่นยนต์สาวสุดเซ็กซี่ เข้ามาแทนที่มนุษย์ คอยปรนนิบัติเป็นหุ่นคู่คิด เป็นมิตรคู่เตียง Mono Original ภูมิใจเสนอ My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสอง ภาพยนตร์ comedy สุดทะเล้นกำกับโดยลีเจินนัชชานิต ในภาคที่ 2 นี้ นอกจากหุ่นยนต์ sex doll รุ่นเก่าอย่างแอนนา ที่คอยปรนนิบัติจนพิชิตใจอิดได้แล้ว เขายังต้องพบกับหุ่น care doll ตัวใหม่ อย่างมาเรีย ที่รับบทโดยเจนนี่นฤมลหุ่นยนต์ที่อัปเกรดระบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่แอนนา
หน้าแบบนั้น หุ่นแบบนั้น ดูท่าทางน่าจะเป็นแฟนหนัง AV ใช่ไหมถึงได้ออเดอร์มาสนอง need ตัวเองแบบนี้เนี่ย
ก็รับบทเป็นมาเรียนะคะ ตุ๊กตา Care Doll สุดน่ารักเซ็กซี่ขยี้หัวใจค่ะ character ของมาเรียนะคะก็คือ 1 เลยมีความสดใส 2 ก็คือเป็นคนใส่ใจแล้วคอยดูแลมาสเตอร์ตลอดเวลาค่ะ
มาเรียเข้ามาปิดแอร์ค่ะ เห็นว่ามาสเตอร์เพิ่งอาบน้ำอุ่น
อย่าบอกนะเมื่อกี้เขาไปดูฉันอาบน้ำอ่ะ
ค่ะ เห็นหมดแล้ว
นอกจากหุ่น care doll สุดน่ารัก ที่พร้อมขโมยหัวใจหนุ่มๆแล้ว สิ่งที่เพิ่มมาในภาค 2 นี้ก็คือ แม็กหุ่น sex doll ชายในฝัน ที่จะมาขยี้ใจสาวๆ
Character ก็จะเป็น หนุ่มหล่อๆ เท่ๆ จะกินสาวอย่างเดียวครับ
หุ่นยนต์ตัวไหนจะแซ่บขโมยหัวใจ หรือทำให้ฮาจนท้องแข็ง ติดตามได้ใน My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสอง ที่ Monomax เท่านั้นค่ะ